คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำมะม่วงกวน เก็บไว้กินได้นานเป็นปีๆ ปีนี้มะม่วงเยอะมากๆเลยนะคะ ใครไปใครมาก็จะเอามะม่วงสุกมาฝาก กินไม่ทันค่ะ <laughs> ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีทุกท่านนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของแค่เลด้วย อันนี้หลายอย่างเลยนะคะ มะม่วงสุกที่เราจะทำมะม่วงกวนวันนี้ ก็จะมีมะม่วงแก้วค่ะ มะม่วงกะล่อน แล้วก็มะม่วงอะไรไม่รู้ลูกใหญ่ๆ สุกหมดแล้วสุกจน เน่าเป็นลูกหนึ่งเนี่ยเน่าเป็นแถบๆยังไม่เน่าทั้งลูก เราทำกินเองเราก็สามารถเอามีดปาดตรงที่เน่าออกนะคะ ตรงเนื้อดีๆเนี่ยเราก็สามารถยังเอามาใช้ได้เนาะ แล้วก็ปอกเปลือกค่ะให้เรียบร้อยนะคะ ระวังมือด้วยนะคะ เวลาปอกเปลือกมะม่วงเนาะเนี่ยค่ะปอกไปมะม่วงกะล่อนนี่กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะ ได้มา 20 กว่าโลค่ะเพื่อนๆกินไม่ทันนะคะ ที่เหลือก็จะเน่าเสียแล้วแหละ ถ้าเราไม่ทำกวนแบบนี้เสียแน่นอนค่ะ มะม่วงแก้วก็เป็นมะม่วงแก้วบ้านๆนะคะ หอมอร่อยเนื้อแน่นทีเดียวเลยค่ะ มะม่วงแก้วแบบนี้เนาะ แล้วก็มะม่วงอันนี้แหละค่ะที่บอกว่ามะม่วงอะไรก็ไม่รู้นะคะ ลูกใหญ่เนื้อเยอะด้วยค่ะ แต่อร่อยไม่เท่ามะม่วงแก้วเนาะค่ะ แล้วก็ปอกเสร็จนะคะ ก็ใช้มีดค่ะ หั่นเอาแต่เนื้อให้หมดเลยจ้า จากนั้นค่ะ เราก็จะใช้เป็นวิธีการปั่นนะ เนื้อมะม่วงกวนเนี่ย ถ้าใช้เป็นวิธีการปั่นเวลาตากแดดเนี่ยมันจะง่าย บางแค่เลยเคยทำนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ใช้การปั่นใช้การขยำขยำเนื้อเอา บางส่วนเนี่ยมันก็จะเละ บางส่วนมันก็จะยังไม่เละ เวลาเอาไปตากแดดเนี่ยมันจะแห้งไม่เสมอกันด้วยนะคะ อันนี้ข้อดีของการปั่นก็จะทำให้เนื้อเนียนละเอียดตากแดดได้ง่ายค่ะ และที่สำคัญดูน่ากินด้วยนะคะ ปั่นให้ละเอียดเป็นเนื้อสมูทตี้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่ปอกมะม่วงแล้วก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสองเกือบบ่ายสามฝนทำท่าคลึ้มจะตกอีกแล้วค่ะ วันนี้กวนตากไม่ได้แน่นอน เดี๋ยวแค่เลยจะเก็บใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะตื่นแต่เช้าๆมากวนมะม่วงตากให้ทันแดดกันค่ะ เก็บใส่ตู้เย็นได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ ตื่นแต่เช้าเลยเช้านี้มาจุดไฟนะคะ เตรียมตั้งหม้อกวนมะม่วง ใช้เตาถ่านนะคะ ขณะนี้เราก็ทำการจุดไฟแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะนำมะม่วงนะคะ มาใส่หม้อได้เลย ขูดออกให้เกลี้ยงนะคะ <laughs> เนื้อนี่แหละค่ะได้อีกหลายแผ่นเลยนะคะเนี่ย จากนั้นค่ะก็ใส่เกลือป่นลงไป ปริมาณไม่มีให้เป๊ะนะคะ ก็ลองกะปริมาณเอา ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวมันจะเค็ม เมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวก็นำไปตั้งไฟกวนได้เลยจ้า เราจะใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆ ระยะเวลาในการกวนแค่เลยใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงค่ะ อันที่จริงเนี่ยบางสูตรเขาก็กวนแค่ 30 นาที 40 นาที แต่แค่เลยกวน 1 ชั่วโมง เพราะว่าการกวนมะม่วงใช้เวลาเยอะเนี่ยจะทำให้มะม่วงของเรามีโอกาสตกทรายสูงมากๆ และการตกทรายของมะม่วงเนี่ยขึ้นอยู่กับความสุกของมะม่วงด้วย ยิ่งสุกมาก ยิ่งมีความหวานมาก และยิ่งกวนนานจะทำให้มีโอกาสตกทรายสูงมากๆ เมื่อเราเก็บไว้กินนานๆนะคะ อันนี้ค่ะ ก็ได้เวลาครบ 1 ชั่วโมงแล้วเนาะ กวนไปกวนมาคุยเพลินนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมถุงกันนะคะ การตากมะม่วงเนี่ยเราจะตากในถาดเนาะ แต่ใช้ถุงรองไว้ เพราะว่าเวลาเราแกะมันจะแกะง่ายค่ะ เป็นถุงใสๆแบบนี้ค่ะ ถุงไม่ใช่ถุงหูหิ้วนะคะ ก็ไปซื้อตามตลาดไปบอกแม่ค้านะคะ แบบนี้เยอะเลยค่ะ นี่มะม่วงของเราได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็ทำการยกลงได้เลย สังเกตได้ว่าเนื้อมะม่วงจะเหนียว และเวลาเรากวนเนี่ยต้องอย่าวางมือนะคะ พอเขาเดือดเนี่ยเดี๋ยวเนื้อมะม่วงมันจะกระเด็นมาใส่แล้วค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ให้เขาเย็นสนิทอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ก่อนจะนำไปตากเนาะ ค่ะ ก็เอาถุงมาลองถาด แล้วก็ใส่มะม่วงของเราตากได้เลย แค่เลจะไม่ตากบางนะคะ เราจะใช้วิธีการตากหนา เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเคยตากบาง ตากบางแล้วเวลามันแห้งเนี่ยมันจะเหนียวมากกว่าตากแบบหนานะ อันนี้ทำกินเองนะคะ ไม่ได้มีสูตรหรือว่าเคล็ดลับอะไร ใช้จากความรู้สึกตัวเองที่เคยทำนะคะ ตากหนาๆหน่อยเนาะ นี่ค่ะ ก็เกลี่ยๆให้ทั่วนะจ๊ะ จากนั้นค่ะก็นำไปตากแดดได้เลย วันนี้เราตากแต่เช้าเลยนะคะ สักประมาณ 8 โมงได้เนาะ ตากไปเลยค่ะ ใช้กิ๊บดำเหน็บถุงขอบถาดด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวถุงมันจะโดนลมพัดปลิวมาโดนเนื้อมะม่วงของเรานะ นี่ค่ะ อันนี้วันที่2 สังเกตได้ชัดเลย ตรงที่มันบางๆเนี่ยจะเห็นเป็นใสๆเลยเห็นไหมคะ ตัวเนื้อมะม่วงเนี่ย นี่แหละค่ะ ถ้าตากบางๆแบบนี้มันจะเหนียว เพราะฉะนั้นแค่เลก็จะตากให้มันหนานิดนึงค่ะ ไม่เสมอกันมากไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าเราทำกินเอง ใช้ระยะเวลาตาก 1 วันกับอีกสักประมาณครึ่งวันค่ะ เอาแค่พอแกะได้ อย่าตากให้แห้งเกิน ถ้าแห้งเกินเนี่ย มันจะยิ่งทำให้มะม่วงของเราเหนียวค่ะ แค่พอใช้มือตะกิดตะกิดดูค่ะ พอมะม่วงร่อนเนี่ยแกะได้แล้วก็แกะออกมาได้เลยหลังจากแกะแล้วเราจะทำการผึ่งลมอีกนะคะ เอาด้านที่ข้างล่างนะคะที่เราแกะออกจากถุงเนี่ยขึ้นมาผึ่งลมอีกสักประมาณ 1 ชั่วโมง ใช้ราวตากผ้าผึ่งราวตากผ้าเนี่ยก่อนแค่เลจะเอามาผึ่งมะม่วง ใช้แปรงขัดทำความสะอาดแล้วนะคะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาม้วนเป็นม้วนๆนะคะ แล้วก็เก็บใส่ถุงแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ สูตรนี้นะคะไม่ใส่น้ำตาลทำง่ายและบอกเลยว่าอร่อยมากๆ แล้วเวลาเราเก็บไว้นานๆเนี่ยมีโอกาสตกทรายเป็นเกล็ดๆสูงมากๆเลย หลายๆท่านเคยกินมะม่วงตกทรายจะทราบดีว่าอร่อยเนาะ และเวลาไปซื้อเขาเนี่ยมะม่วงตกทรายจะราคาแพงมากกว่ามะม่วงกวนปกติ เนี่ยใช้มีดกรีดๆให้เป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ทำการม้วนได้เลยค่ะ วิธีการเก็บแค่เลยจะเก็บใส่ถุงแพ็คใส่ถุงผูกยางวงผูกปากให้สนิทแล้วนำไปแช่ไว้ในตู้เย็นในช่องผักนะคะ เก็บได้เป็นปีๆเลย มันจะมีแข็งบ้างแต่รับรองว่าความอร่อยเหมือนเดิมแน่นอน 100% เลยค่ะ นี่ แต่ว่าเก็บได้ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยว 2-3 วันก็หมดค่ะมะม่วงกวนเพราะว่าไม่ได้เยอะนะคะ ค่ะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ